คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อ โคจิ โคจิมีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับ โลกรอบตัวอยู่เสมอและพยายามหาคำตอบ คำถามสำคัญในชีวิตวันหนึ่งเขาได้ยิน เกี่ยวกับปรมาจารย์ผู้ชาญฉลาดผู้อาศัยอยู่บน ยอดเขาที่สูงที่สุดในหมู่บ้าน มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้จากปรมาจารย์โคจิ ปีนขึ้นไปบนเนินเขาและพบวัดเซน ที่ซึ่งปรมาจารย์ประทับอยู่ด้วย ดวงตาที่กระตือรือร้นและหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวังโคจิ เดินเข้าไปหาปรมาจารย์และถามอาจารย์ ฉันจะหาเซนเจอได้อย่างไร อาจารย์เป็นชายชราผู้สุภาพมี ประกายในดวงตายิ้มให้กับความกระตือรือร้นของโคจิ10 ปีเขาตอบ อย่างใจเย็น ความมุ่งมั่นของโคจิยิ่งเพิ่มขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้าฉันทำงานหนักขึ้นอีกล่ะ อาจารย์ฉันจะหาเซนเจอได้เร็วแค่ไหน จากนั้นอาจารย์ก็หยุดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบ20 ปี ด้วยความสับสนแต่ไม่ย่อท้อโคจิ อาจารย์ยังคงยืนกรานว่าหากฉันอุทิศตน ให้กับการฝึกฝนอย่างเต็มที่ จะต้องใช้เวลานานแค่ไหน จากนั้นอาจารย์ก็พยักหน้าตอบอย่างชาญฉลาด อาจารย์30 ปีวิญญาณของโคจิจมลงและเขาอดไม่ได้ที่จะ แสดงความสับสนออกมา อาจารย์ฉัน ไม่เข้าใจยิ่งฉันสัญญาว่าจะ ทำงานหนักเท่าไหร่ ก็ยิ่งดูเหมือนจะใช้เวลานานขึ้นเท่านั้น ทำไม อาจารย์มองโคจิด้วย รอยยิ้มสงบนิ่ง เมื่อคุณจ้องมอง เป้าหมายที่คุณมองเพียงข้างเดียว เส้นทางของคุณเขาอธิบาย โคจิครุ่นคิดถึงคำพูดของอาจารย์อย่างอ่อนโยน ครู่หนึ่งเขาตระหนักถึงภูมิปัญญาที่ซ่อนอยู่ ภายในนั้นเขาเข้าใจว่าการจดจ่ออยู่กับ ผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวจะไม่นำ เขาไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง แต่เขา จำเป็นต้องยอมรับการเดินทางนั้นเอง พร้อมกับความขึ้นขึ้นลงลงมากมายลองนึกภาพว่าคุณกำลังปีนต้นไม้สูงใหญ่ ยอมรับการเดินทาง เป้าหมายของคุณคือการไปให้ถึงยอดเพื่อ คว้าผลสุกผลไม้ฉ่ำๆรออยู่ตรงนั้น แต่ถ้าคุณมัวแต่มอง ผลไม้แล้วคิดว่า มันจะอร่อยแค่ไหน เมื่อคุณ ได้มันมาในที่สุดคุณอาจจะเสียหลักและ ล้มลงแทนที่จะจดจ่อกับทุกก้าวที่คุณก้าว ขณะที่คุณปีน ให้สังเกตตำแหน่งที่คุณ วางมือและเท้ารู้สึกถึงความหยาบกร้าน เปลือกไม้ใต้นิ้วมือและสูดหายใจเข้า อากาศบริสุทธิ์รอบตัวคุณเพลิดเพลินกับ กระบวนการของการปีนโดยรู้ว่า ทุกก้าวที่คุณก้าวเข้าใกล้ เป้าหมายในชีวิต มันก็เหมือนกับการปีน สนุกกับกระบวนการ ต้นไม้ หากคุณจดจ่อกับรางวัลมากเกินไป ในท้ายที่สุดคุณอาจพลาด การเดินทาง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเรียนรู้สิ่งใหม่ฝึกฝน ทักษะหรือมุ่งสู่เป้าหมายจงจำไว้ว่า ให้จดจ่อกับความพยายามที่คุณทุ่มเทลงไป สนุกกับกระบวนการเรียนรู้จากมัน และเฉลิมฉลองทุกก้าวที่คุณก้าวไป เพราะบางครั้งรางวัลที่แท้จริง ก็อยู่ที่ความพยายามนั้นเอง ขอบคุณมากสำหรับการรับฟัง ฉันหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่สวยงามและสุขภาพที่ดี และมีเงินมากมายในบัญชีธนาคารของคุณโปรดอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูล